เลโก้กับ Adidas ค่ะ ที่เขามาจับมือกันที่เราเกริ่นไปใช่ไหมว่านี้เราจะดูซิว่าเลโก้กับ
ครับ
Adidas เขามีอะไรใหม่ๆ จะหน้าตาเป็นอย่างไรค่ะนะ
อืม
เมื่อ Adidas Original และ
อืม
LEGO สานต่อความร่วมมือ สร้างสรรค์รองเท้าผ้าใบรุ่น Superstar เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมาอย่างต่อเนื่องหลายปีใช่ไหมเขามาสร้างสรรค์ให้กลายเป็นรองเท้ารุ่น
อืม
limited นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ทั้งสองบริษัทนี้จริงๆเคยร่วมมือกันสร้างรองเท้ารุ่นพิเศษมาแล้วครั้งหนึ่งนะ ก็ไม่น่าแปลกใจที่เขาจะมาร่วมมือกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม
คราวนี้เปิดตัวมา 2 โปรเจกต์ค่ะ นั่นก็คือรองเท้าผ้าใบ Adidas Original Lego Superstar และโมเดลที่สร้างจากบล็อก Lego นั่นเองค่ะ รองเท้าผ้าใบ Adidas Original Lego Superstar นั้นโดดเด่นด้วยโครงสร้างหนังสีขาวและสีดำสุดคลาสสิกของรุ่น Superstar แต่ก็มีการยกระดับด้วยแถบ 3 แถบ ส่วนหัวของรองเท้าและแถบส้นที่ให้ผู้ใช้สามารถต่อเลโก้เข้าไปตกแต่งในแบบของตัวเองได้ พร้อมกับแถบโลโก้ตรงลิ้นเห็นปะแถบโลโก้ตรงลิ้นเนี่ยเห็นปะเห็นปะเป็นสีทองด้วยนะ
อืม
ตัวรองเท้านั้นมีทั้งขนาดเด็กแล้วก็ขนาดผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
อือฮึ
คุณหนุ่ยคะ
แต่ใส่จริงไม่ได้แน่นอนนะเอาไว้ตั้งโชว์อะ <laughs> ยอมใจเลโก้ยอมใจผมเนี่ยเอาจริงๆนะผมเป็นสาวกบริษัทนี้นะเพราะว่า
เออ
อดไม่ได้อะเวลาเห็นแพ็กเกจหรือการออกใหม่ของแบบใหม่ๆเดี๋ยวนี้เนี่ยเลโก้พยายามจะแตกลายไปในลายอื่นๆที่ไม่ใช่ character เลโก้เองนะครับอย่างล่าสุดก็มี ซีรีส์ไบโอเดี๋ยวนะ ใช้ชื่อว่าอะไรนะ ไบ Botanical Garden
อื
คือทำแบบแต่งสวน
มโบทานิกเออ
อันนี้ก็กำลังขายอยู่ตอนนี้เลยนะก็ราคาเซตหนึ่งประมาณสัก 3,000 บาทอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างน่าสนใจทีนี้พอเป็น area ของรองเท้าเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าต้องมีแบรนด์ไม่งั้นมันไม่น่าสนใจฉะนั้นเนี่ยนอกจากการทำรองเท้า Adidas ออกมาแล้ว LEGO Adidas ที่ X กันเนี่ยเปิดโอกาสให้ผู้ซื้อสามารถจะออกแบบรองเท้าผ้าใบคู่ใหม่ได้ด้วยตัวเองในรูปแบบของโมเดลสะสม ฉะนั้นทาง LEGO จะสร้างส่วนประกอบพิเศษนะครับให้ผู้ซื้อสามารถทำรองเท้ารุ่น Superstar ขึ้นมาเองได้
อืมอืม
โดยจะประกอบไปด้วยส่วนหัวรองเท้าโลโก้ของรุ่น Superstar แล้วก็พื้นรองเท้ารวมถึงแถบ3แถบซึ่งเป็นไอคอนอมตะนิรันดร์กาลของ Adidas ใช่ไหม แล้วก็โมเดลนี้ความสูงนะครับจะมีมากกว่า 12 เซนติเมตรยาว 27 เซนติเมตรแล้วก็กว้าง
อืม
9 เซนติเมตรพร้อมขาตั้งเพื่อตั้งโชว์สรุปก็คือออกแบบเป็นโมเดลไม่ได้ออกแบบเอาไว้ใส่เองแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นโอ้โหมันสวยจริงๆ เห็นแล้วก็ร้องเป็นกอลัมน์เลย
อืม
It's my precious อยากได้ เรื่องนี้ ฟลอเรียน มุลเลอร์ ดีไซเนอร์อาวุโสของ LEGO Group นะครับซึ่งแน่นอนละอยู่ในเยอรมันก็เลยนามสกุลมุลเลอร์นะ เขากล่าวแบบนี้ เมื่อตอนเป็นเด็กในยุค 80 และเติบโตขึ้นในยุค 90 รองเท้าผ้าใบซูเปอร์สตาร์ถือเป็นนวัตกรรม โอ้ ขออภัย วัฒนธรรม street art ที่รุ่งเรืองมากๆในยุคนั้น มันคือ item ที่เหล่าวัยรุ่นควรมี แถมยังเป็นรองเท้าคู่แรกของผมด้วยนะครับ โอ้โห
อืม <chuckles>
ขนลุก ใส่รองเท้านั้นคู่แรกและโตขึ้นมาพัฒนาต่อยอดให้กับทั้ง
อือฮึ
Adidas แล้วก็ LEGO ได้เก่งมากๆ LEGO เป็นกิจการของประเทศเดนมาร์กนะครับ ส่วน Adidas ก็ประเทศเยอรมนี ก็ต้องยอมรับนะว่า แหม เป็นยุโรปที่เก่งทั้งคู่นะ เก่งจริงๆ
ค่ะ
ผมเพิ่งดูสารคดีสร้างสำนักงานใหญ่ของเขาไปนะ
เออที่ อะฮะ ค่ะ
ผมก็ทึ่งว่าเอาตัวต่อเลโก้เอา brick เนี่ย เอามาทำเป็นโครงสร้างของอาคารได้ น่าทึ่งมากๆครับ
เดี๋ยวก่อนคุณหนุ่ยให้ทีมงานย้อนภาพไปเมื่อสักครู่มันเหมือนมีรองเท้าที่ใส่ได้จริงด้วยนะ
มันออกมาก่อนหน้าไงพี่
เห็นเปล่า
เป็นคอลเลกชันพิเศษใช่
อ๋อมันไม่ใช่ที่ออกตรงอืมอันนี้อย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยนี่คือรองเท้าที่ใส่ได้จริงถูกเปล่าแต่
ทีมงานเขาหามาได้นี่แหละฮะ อันนี้ใส่ได้ แต่ถามว่า
ว่าด้านหน้าเนี่ยมันเป็น LEGO ถูกเปล่าลักษณะเหมือนตกแต่งด้วย
ใช่
LEGO
นี่แหละซูเปอร์สตาร์นี่แหละ
อืม
ตัวนี้แหละแต่ทีนี้คำถามคือว่า
อ๋อ
แล้วจะใส่ไหม ยังไงซื้อไปก็เอาไปตั้งโชว์พี่
โอ้
เพราะว่าใส่ไปเนี่ยมันเสี่ยงต่อไอ้ตัวเหล่านี้หลุดลอกนะ
อืม อื
ใช่ไหม เพราะว่าเวลาไปใช้งานจริงๆ
มๆๆๆ
มันอาจจะไม่ใช่ ฉะนั้นมี 2 เวอร์ชันในข่าวนี้ เวอร์ชันที่เป็นตัวต่อเลโก้จริงๆ กับเวอร์ชันที่เขาให้ custom ทำมาเป็นเลโก้เฉพาะส่วน เฉพาะ เขาเรียกว่า identity สำคัญแล้วกันนะครับ เพื่อให้มั่นใจได้ว่ามี
ค่ะ
2 แบบและ collab งานกันอย่างถ้วนทั่ว ฝั่ง Adidas ก็ต้องการขายรองเท้าจริง ส่วน LEGO ก็ต้องการขายตัวต่อครับ